ฝันประหลาด ต่อมาเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงพระสุบินแปลกประหลาดอีก คราวนี้ทรงจำความฝันนั้นได้ พระองค์ตรัสกับดาเนียลว่า เราเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งสูงใหญ่มาก จนทุกคนในโลกมองเห็นได้ ต้นไม้นี้ก็มีใบงดงามและ ผลดกน่ากิน และมีทูตองค์หนึ่งมาสั่งให้โค่นต้นไม้ลง ลิดใบออก และกระจายผลไม้ออกไปทั่วๆ เหลือไว้แต่ตอ รากติดไว้ในดินให้เปียก โชกด้วยน้ำฝน ปล่อยให้ต้นไม้นี้กินหญ้าเหมือนกับสัตว์ และมีจิตใจเหมือน สัตว์แทนที่จะเหมือนมนุษย์ เพื่อทุกคนจะได้รู้ว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เพียงใด ดาเนียล รู้ทันทีว่าความฝันนี้นั้นหมายความว่าอะไร จึงไม่อยากจะบอก พระราชา แต่เนบูคัดเนสซาร์ทรงขอร้องให้บอก ในที่สุดดาเนียลก็ทูลว่า โอ้ฝ่าพระบาท พระองค์คือต้นไม้ใหญ่นั้น อาณาจักรของฝ่าพระบาทจะถูกยึดไป และฝ่าพระบาทจะต้องอยู่อย่างสัตว์ถึง 7 ปี กินหญ้าเป็นอาหาร เปียกปอนและมีชีวิตอยู่ในป่า ต่อเมื่อทรงยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ฝ่าพระบาทก็จะได้รับการรักษา แล้วก็จะได้อาณาจักรคืนมา ตลอดปีนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนบูคัดเนสซาร์ยิ่งหยิ่งผยองมากขึ้น ทรงไม่ให้เกียรติพระเจ้าในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต กลับคิดว่าทรงได้ทุกสิ่งมาโดยพระองค์เอง ทูตสวรรค์จึงตรัสว่าถึงเวลาที่ความฝันนั้นจะเป็นจริงแล้ว สิ่งเลวร้ายในความฝันของเนบูคัดเนสซาร์ก็เกิดขึ้นกับพระองค์ หลังจากนั้น7 ปี พระองค์ทรงสำนึกผิด กลับใจสรรเสริญนมัสการพระเจ้า จึงทรงได้พระราชอาณาจักรคืนมา และทรงเล่าให้ทุกคนฟังถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า